สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเย็นเนาะ ขณะนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้ว โอ้ มาช้าเกินไปเนาะ แล้วก็ มาดักหนูครับ ดักหนูก็ใช้ กับเหล็ก กับเหล็กกับ กับเหล็กแปดหลัง กับดักโมดิฟายนะครับ อันนี้ก็บ่วงบ่วงซิ่งดีด บ่วงซิ่งดีดก็ ประมาณ ยี่สิบหลัง ว่าจะมาดักหมายนี่แหละ จะหมานไหมขออนุญาตดักกันครับ หมายนี้มีหนู นาแปลงสามเหลี่ยมเนี้ย แปลงเนี้ย คูคันนาไปนี้ นานี่มีน้ำ นี่ดักไปนี่แหละ ถึงนู่นนาแปลงนั้นเขาเกี่ยวแล้ว เกี่ยวเมื่อวันก่อนเนาะ แต่มันมีหมากวนอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะดักได้หรือเปล่า หมาในสวนนี่แหละ หมาบ้านนี้ด้วย เนี่ยตรงนี้มันลอยวิ่งอยู่ตรงนี้ตรงมุมเนี้ย ว่าจะหมานไหม ไปขออนุญาตดักก่อนครับ กับบรรยากาศ นู่นฝั่งนู้นฝนฝนตกแล้วครับ พายุเข้าเนาะ เข้ามาทางเวียดนาม มาทางอีสาน อีสานใต้ อีสานตอนบน โอ้โห ขออนุญาตดักกันครับ บ่วงซิ่งดีด กับเหล็ก ส่วนฝั่งนี้ อาจจะ ถ้าเหลือก็จะมาดักฝั่งนี้ด้วย นี่ส่วนมากมันอยู่ข้างทางนี่แหละ รอนวิ่ง ในน้ำบนในนามีน้ำน้ำหลากช่วงนี้ น้ำกำลังขึ้นเลย ไปตามครับ ได้ไหมเนาะตรงนี้ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา อีลุงตุงนาง โอ้ยุงมาเยอะ ยุงเยอะยุงเยอะ อืม ดักไว้นี่นะครับ นี่ ดักไว้เนี่ย เนี่ยเข้ารูเนี่ย วิ่งออกถนนข้ามไปฝั่งนู้น <laughs> อ่านเกมดู เดี๋ยวจะวางกับดักไว้ตรงนี้ ใกล้ๆกันเลย วางกับดักไว้เนาะ นี่แถวนี้แหละ ป้องกันไว้ เผื่อ เผื่อจะได้ แอบไว้ตรงนี้ กลัวหมามันมาเห็นก่อน ไว้แถวนี้แหละเนาะ มีสามสามสี่ทาง นะครับวางไว้ตรงนี้เลยเนาะ เราไม่ได้เอาลำอ่อนมา ใส่หัวเชื้อดีกว่า นี่ นี่แล้วแต่มันได้กลิ่น เหยื่อขี้ใต้ กับเหยื่อนี่ กลิ่นน้ำหอม มีคนมาตกปลานู่น ตกปลาหมอช่วงนี้ปลาหมอเยอะ ดักไว้ตรงนี้สิ่งดีด วิ่งมาเนี่ย มาโดนกับดักเนี่ย เข้าทุ่งนาเนี่ยเราจะวนเปลี่ยนแถวนี้แหละเยอะๆสับไว้สับไว้ครับไปติดตามครับขออนุญาตดักนะครับครับผมดักเสร็จแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน ดวงอาทิตย์ลงแล้ว นี่ อาทิตย์สีแดง นี่สีส้มๆ <laughs> เนี่ย หลังสุดท้ายอยู่นี่ หลังสุดท้ายมันสิคือบ่ เอฟ ซี ทุกคน ถ้าหนูติดมันสิคืออยู่บ่ นี่มีรอยนี่ นี่มีแต่รอย รอยหมามันไล่หนูเนี่ยเนี่ยเละตุ้มเป๊ะเลยข้าว เนี่ยแถวเนี้ย เนี่ย นี่ รอยไล่ ไล่หนูนู่นนู่นไล่กัดกัน หมาเป็นฝูงแล้วมั้งเนี่ย นี่มีรอยหนูทั้งนั้นแถวนี้ หนูแดงหนูนา หนูพกเล็กพกใหญ่นี่ มีแต่รอยหมาทั้งนั้นเนี่ย นี่ ไล่ กัดหนูกัดอะไรกัดงู ก็ประมาณนี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน ดักข้างทางนี่แหละ ดักในนามันดักไม่ได้ มีแต่น้ำ ก็เลยดักข้างทางแบบเนี้ย ดักติดติดกันเลย สับเข้าสับเข้า นี่ สับยกเลยตรงนี้ด้วย นี่ มันข้ามถนนมานี่ นี่ข้ามทางมาทางนี้ ฝั่งนี้กินหอยเชอรี่ คลองไส้ไก่เนี้ย นาแปลงนั้นสีเขียว นาแปลงนี้สีเหลือง คักบอทีนี้ นี่ก็ประมาณนี้แหละครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยว อาจจะ มาตอนกลางคืนเนาะ มายามดูเนาะ กลัวหมามัน จะ ยุ่งเกี่ยวกับ ถ้ามันติดหนูมันจะกัดบ่วงกัด กับเหล็ก ข้าวสีเหลือง อันนี้ข้าวดำ นี่ข้าวดำ ผสม นี่ข้าวดำ ข้าวกำ นี่นี่ เอา ไปเป็นพันธุ์ได้นะเนี่ย ไม่รู้มันแก่หรือยังเนี่ย แต่ก่อนเขาทำข้าวดำแปลงนี้แปลงสามเหลี่ยม เริ่มจะแก่แล้วไป เดี๋ยวจะมายามตอนกลางคืนครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีอีกครั้งเนาะ นี่ก็ถึงเวลามายาม กับดักหนูแล้วครับ ยามกับดักหนูบ่วงหนูเนาะ ว่าจะมาไหมเนาะนี่หลังแรกอยู่นี่ มีอะไรวิ่งเลย มีรอยชนอยู่มั้งเนี่ย มีรอยชนอยู่ มีรอยชนอยู่ครับ แต่ไม่ติด ไหนกับเหล็กเรา ยังไม่ยังไม่ออกเนาะหนูยังไม่ออก หนูยังไม่ออกจากรู น้ำค้างเต็มเลย ไหนบ่วงเส้นดีดเรา ยัดไว้ตรงนี้ อืม ไม่ดีด หลังนั้นก็ไม่ดีด ไปฝั่งโน้นเนาะ ไป เลย ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ดีด แต่ไม่เห็นตัว หนูตัวเล็กเหรอ นี่มีดีดอยู่นี่ ทางมันวิ่งอยู่นี่ โอ้โห รอยติดอยู่นี่เนาะ สงสัยมาติดเอว หนูตัวเล็ก ลืมเอากระป๋องกาแฟมาทำ ทำบ่วง ใช้มืออย่างนี้แล้วเนาะ ทำเป็นวงๆ โอ้โห ขออนุญาตดักก่อนครับ ช่องทางลอดช่องลอด เท่ากระป๋องกาแฟ เท่าขวด ขวดคาราบาว ขวดเอ็มร้อย จะมีหลายตัวเนาะ วิ่งชน ตัวเล็กวะ ทำไมมันหลุดได้ ไปตามครับนี่ดักไว้แล้วไปเรื่อยนี่ไปฝั่งนี้ก่อนเนาะ หลังนี้ก็ดีด แต่ไม่เห็นตัว โอ้ ดีดเหมือนกัน กับเหล็กตรงนี้ก็ไม่โดน ไปดักแล้วครับ นี่เนาะ ดีดสองหลังเราไม่ได้สักตัว ไปเรื่อยครับ นี่เนาะ รอยมันวิ่งอยู่นะ แต่ไม่เห็นยังไม่เห็นสักตัวเลย หลังนี้ หลังนี้หลังสุดท้าย สุดท้ายอยู่นี่ ใช่เหรอไม่ใช่ ยังไม่มีอะไรผ่าน หลังนั้น หมด แค่นี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน ติดตามพรุ่งนี้เช้าครับ ไม่ว่าจะมาไหม บรรยากาศค่ำคืน นี้ ดิดสองหลัง ไม่ได้สักตัว ไป พรุ่งนี้เช้าเลย สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าเช้าเนาะ ฝนตก <laughs> ฝนตกครับเนี่ย โอ้มาถึง กับดักหนูก็ฝนตกเลยเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตยามกันครับเนี่ย โอ้โห ตกโปรยๆ แต่ ถ่ายคลิปไม่ได้เนาะ เปียกโทรศัพท์ ถูกก็ไม่ได้เอามาด้วย เปียกเลย ทำไงดี บ่วงเราจะถูกไหมบ่วงกับกับ เมื่อคืนก็ มายาม ดีดสวนหลัง ก็ไม่ได้สักตัว ตัวดีดตรงนี้ หลังแรกก็ไม่อย่างนั้นหรอกมั้ง ไปขออนุญาตยามครับ ตอนยามก็ไม่ได้ถ่ายดูเด้อเพราะว่า <coughs> แมลงเข้าปาก ฝนตกอยู่นี่ ฝนตกโปรยๆไหนลองถ่ายดูเนาะ ว่าจะมันไหม หลังนี้มันติด พันอยู่นี่เนาะ ติดอยู่ครับนี่ เมื่อคืนก็ดีดอยู่ เมื่อคืนก็ติดรวมดีดดีดเฉยๆว้าว นี่น็อกเลย อาจจะโดนขย่ำแล้วมั้งนี่ ทำไมตายเนาะ แค่หนีบเอว มันหมันครับ เอฟ ซี ทุกคนตัวแรกให้มันเนาะ ทำไมนี่แหละ ตัวแรกให้มัน แจ้งแล้วเดี๋ยวอาทิตย์จะขึ้นแล้ว นู่น รอยหนูเยอะอยู่แต่มัน แม่นั้น มันไม่วิ่งเป็นทางนะ มันไม่วิ่งเป็นทาง ไปยามมันครับเดี๋ยวจะเปียก โทรศัพท์ครับ ยามเสร็จแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน กับเหล็กก็แปดหลัง ไม่ได้สักตัวกับเหล็ก นี่ บ่วงซิ่งดีดแล้วก็ นั่นมันตัวหนึ่งเนาะ นี่ มันตัวหนึ่ง ถือว่ามันมันเด็ดอยู่ครับ มาตามครับ จะครบไหมเนี่ย ยี่สิบหลังหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครบครบ โดนพายุถล่มแล้ว ฝนตกพายุถล่ม ฝนตกโปรยๆทั้งคืน ยุงก็เยอะ แถวนี้ น่าจะติดแต่หนูมันไม่ออกแล้วเนาะเพราะว่ามัน ฝนอย่างเงี้ยเนาะฝนตกโปรยๆอย่างเงี้ยมัน ไม่รู้ว่ามันไปหลบฝนอยู่ตรงไหนเนาะ ติดก็ติดตรงนี้หลังหนึ่งเนี่ย อันนี้มันเมื่อคืนมันก็ดีดอยู่ แต่เรา มายาม ตอนเช้าก็ติดอีก ก็ประมาณนี้ทางนู้นฝนตกหนักแล้ว นี่จุดนี้หนึ่งจุด สองจุดจุดดำๆเนี่ยอันเนี้ยตรงเนี้ย จนถึงนี้ รอบเลยพายุเข้า ก็ประมาณนี้แหละครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆดักยุงดักหนูยามกับดักหนู เดี๋ยวพักก่อนให้พายุมันพัก พ้นผ่านก่อนเนาะ จะ มาดักอีกเนาะ ยุงก็เยอะจัง ดีที่มีแมงปอหากินยุง <laughs> สวัสดีครับ หนูนา มีแต่หนูแดงแล้วมั้ง อยู่ห่างไกลจากชุมชนอยู่นี่ แต่มีหนูแดงเยอะ มันหากินหอยเชอรี่ มีแต่เปลือกหอยเชอรี่เต็ม อยู่ข้าง คันนาเนาะ สวัสดีครับ